เพราะอะไรคุณถึงโชว์ต่อหน้าผู้หญิงที่รูปร่างแบบนี้ สวยๆไม่เคยไปโชว์เลยเหรอครับ
ไม่เคยเห็นครับไม่เห็นไม่เห็นหน้านะ
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็น
มีเห็นมีเห็น
ไม่เห็น
และเราโชว์มีคนสวยไหม
มีสวยก็สวย
มี คนไหนสวย
มีก็แม่
แม่
แม่หนิง
เดี๋ยวเขาพูดอะไรของมันก็เข้าใจไหม
เดี๋ยวผมแปลฟังก็อย่างสายัณนะครับอย่างสเปคเขาเนี่ยเขาจะชอบประมาณนี้เลย
จริงหรือเปล่า
อย่างคุณยายเนี่ยนะฮะ
ชอบคนแก่
คุณยายนี่ ชอบสีผมอะไรเงี้ย
อ๋อ
มันจะสะดุดตาครับ
ครับอ๋อ
แล้วก็อย่างน้องผู้หญิงตัวอ้วนนี่คือสเปคเขา
อ้วน
คือหน้าอกหน้าใจเนี่ยเขาจะชอบมาก
อ๋อ แล้วถ้าเกิดผู้หญิงสวยๆเซ็กเซ็กเอ็กเอ็กหมวยหมวยเนี่ยไม่ชอบเลย
อันนี้ไม่อยู่ในสเปคเขาเลยครับเขาไม่ชอบฮะ
เขาไม่ชอบเขาไม่เคยไปโชว์ให้เห็นเลย
ครับ ไม่เคยโชว์ฮะ
คุณหมอคะ
ครับ
ครับ
รูปร่างไอ้เหี้ยอย่างนี้มีสเปคเลยเหรอคะ
ก็สเปคอย่างคุณยายเนี่ยฮะกับสเปคของอย่างนี้เขาชอบคนที่สวยเดินมาแล้วใครจะไปโชว์ถ้าเขาไม่โชว์
ครับ ก็ส่วนมากเชื่อเป็นผิวสวยที่ผมจะเน้นผมจะโชว์มากกว่า
เดี๋ยว
นะฮะผมเน้นโชว์
คุณหมอโชว์อะไรฮะ
ผมโชว์ตัวครับโชว์ตัว
อ๋อโชว์ตัวโชว์วิดพื้นออกกำลังกาย
ฮะครับผม ใช่ฮะแต่ถ้าเกิดสายัณเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยเขาจะเกิดอารมณ์ทางเพศ
อ๋อ
โอ้
ครับ
คุณหมอคะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ท่านอยากจะถามนิดนึงที่เขาชอบสเปคแบบเนี้ยจะดูจากรูปร่างลักษณะเขาเนี่ยเขาเป็นคนปัญญาอ่อนหรือเปล่าคะ
ถามว่า ครับ
อ๋อ
อ้าวยายพูดอะไรยาย
อ๋อยายพูดอะไร
ก็รูปร่างมึงเหมือนคนปัญญาอ่อนเนี่ย
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนปัญญาดีเขาไม่แต่งตัวเหี้ยๆอย่างนี้หรอก
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ว่า
ยายว่าเขาเป็นคนบ้าเหรอคะ คนบ้า
เนี่ยฮะ
ยายพูดได้ยังไง
เอาจริง
เฮ้ย
ไม่ครับไม่
ๆเป็นคนบ้า
หมายถึงว่าเขาเป็นคนบ้า
มันชื่ออะไรนะ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรครับคุณรู้ไหมฮะ
อันนี้สายัณครับสายัณครับ
ชื่อสายัน
สายันอ๋อจำได้แล้วฉั
เดี๋ยวคุณยายคุณจำเขาได้เหรอฮะ
นนี่ไงที่บ้านฉันอยู่บางบัวทอง มันไม่ใช่ไอ้สายัน
มึงไม่เชื่อกู
อ้าว
ไอ้เปิ้ลบางบัวทอง
อ้าว
ไม่เชื่อไหม
บางบัวทองไอ้เปิ้ลจำได้
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้เนี่ยที่เดินเขาปัญญาอ่อน
เดี๋ยวฮะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ปัญญาอ่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย